มีแหมีแต่แหงุมนะ
โอ้ เออแหงุ่มมันนะ ไม่มีบ่เพื่อนเนาะ
มีมีอยู่แหงุมเลย
เออเอาให้ต้อง โอ้นี่บ่เพื่อนย่างสิบ่ทันแห้งขาวเนาะ
เออ
อ่ะมันแห้งแล้วเหลือง
อันนี้
สบายดีพี่น้อง
ยังมีสัญญาณใช่ปะ
พี่น้องปองไป
อ่า
ถ่ายวิดีโอ
มื้อนี้พบกับเขยฝั่งโขง Channel นะฮะ มื้อนี้เขาสิไปหาปลากันเด้อนี่เตรียมพร้อมพี่น้องเบิ่ง
เตรียมอาวุธพร้อม
เตรียมอาวุธพร้อมครับ คนข้างในกำลังไปเอาแหอยู่ครับผม มื้อนี้เขามาเยือนจังหวัดชุมพร
คุณพ่อแนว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 
ชุมพรนะจ๊ะ ชุมพรชุมพรเนาะ
นี่ตัวนี้
สุฟัตเดว
ให้รีวิวรถก่อนนะครับคันนี้ซื้อมาหกล้าน นี่ครับหกล้าน
มาจอดตากแดดแล้วก็ไปคือคือเว้ยพวกมัน
มอง มองมองนี่ก็มาจอดได้เลยเลย
ก็บ่ยอมลงจาก บ่ยอมลงจากรถพร้อมบอกเขา
เบิ้ง
รีวิวรีวิว
เบิ้งเบิ้งรับรับไอเดีย เบิ้งโซกเขาหาตาโตพี่น้องเอ้ย โซกาโต
แต่บ่มีคนนั่ง
อัดวิดีโอบ่
ทำวิดีโอ เออ ที่ไปไซส์ครับมือนี้ครับ
เคยฟังของ Channel หาปลาครับหาปลางมหอยครับหาเตาครับ
ครับผม
ใครสนใจใครจะกินสนใจเท่ากับสั่งมา
เดี๋ยวไป
เอามารถเอามารถ
ได้นะครับให้แจกฟรีครับ
เอามารถ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์หลายๆให้กินฟรีพร้อมเท่าครับมีเท่าพร้อมครับเดี๋ยวสิรีวิวให้ครับ
ครับผม ครับผมครับผม
มีหอยขมด้วยบักไง
ครับผมครับผม
เดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยนะครับเนาะ
ครับครับ
โอเคครับ
นี่เขาไปใช้แล้ว
กำลังเดินทางเด้อพี่น้อง
โดโดเส้นทางครับพี่น้องครับ
มุ่งนาเขามุ่งนาเขายัง
อ่าสวนยางครับ
กำลังนางซาเล้งเด้อพี่น้อง
ร้านค้าเขาอยู่ข้างในนะพี่น้องครับ
พูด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 อยุ่ไสละพูด
บ้านนายาง
คุณหลังเหรอ
มีดิน
ไปประเทศ
สร้างแปลงหากินบ่อึดตาย
เขาเดินทางสามพันไมล์นะ
รถบ่ติดชีวิตบ่วุ่นวาย
ปลากับนี่ครับพี่น้อง
งานเฮ็ดไว้ใน
โอ้ไก่ปลาเหรอ
ให้เขาอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ
กายกะเซา
อนุรักษ์ไว้เหรอ
ให้ออกลูกกัน
เป็นฮอดประธานบริษัทบ่ต้องขาดบ่ต้องแข่ง
ลูกกล่องไฟก็งามเนาะ
งามเลยเนาะ
แต่งเองเฮา
อ๋อ นี่ไก่น้ำเดียวเนี่ยครับ
ลูกจ้างนายจ้างก็เฮาคือเก่าวงประชุมคือพาเฮา
เที่ยวซุ่มพร เที่ยวเที่ยวสวนยางบ่ครับ
รถรอ
สวนยางครับพี่น้อง
โอ้
ได้น้ำหนัก ได้น้ำหนักแล้ว
ยาสุคืนฮอดบ้านยามบ้านปลาย
ไม่เห็นครับ รถหนักคนใหม่ว่า
ให้ปลูกให้สร้างไว้
ว่า
คิดให้ถูก
อันนี้เขาก็ฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ่อแล้วครับผม อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์มาลงมือนี้พี่น้อง
โอ้ได้สมพ่อยเลย
ไปนั่นแหละ พ่อยัง
กัดปูเห็นอยู่ มาเห็นมาฟาดตรงนู้นแหละ บ่เลิกที่น้ำ
เติบหนึ่งอยู่
นี่ นี่น่านี่กี่เฮียฟาดมือก็ เสือปนินเนาะ
ลุกแล่นไปเลยตีเลย อาบน้ำกันนะจักบาท
โอ้ย
นี่มายืนมุม เร็วมุมมันนะบอก
นี่นี่นี่มุมนี้ละมุมนี้ละ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับ เราจะทำการ
ฮึ
ปลา
ตะลิง
ค้นค้นหาปลาเบิดแล้ว ปลาไปเบิดแล้ว
ฮะอยู่ใส่อยู่ใส่
โอ้น้ำบ่เลิกเลย
น้ำบ่เลิกกว่าสรุป
เย็นปะ
เย็น
หืม
มันจะอยู่ทางพี่
ไม่น้อยใหญ่เลยห้อย
หอยเชอรี่
จะลองลอยไปดูกลางกลางน้ำมึงดูมันจมบ่ เนี่ยโอ้ โอ้ย <laughs> ไปลอยไปลอยไปเร็ว ลอยไปตรงกลางหัน
แต่ว่าเลิกเลย
ลึกบ่
วาย
เลิกอยู่ได้ทางนี้
คอยเห็นนี่คอยจมจมคอยกันหนี้แล้วคอยคือแต่งข้าวแต่งโม่แล้ว <laughs> คือแตงโมแล้วคอยก็สิปล่อยเลยคอย
ได้ความเลิกมันนี่
<laughs> นะ
โอ้ยทำมันเอง
ไปที่ละเจ้า
โอ้มันน้ำมันเย็นพอ มาเบิ่งนะครับพี่น้อง
โซ่โซ่การไว้หน้าพี่น้องเพิ่งเนี้ยดิมาเด้อพี่น้อง
มุดบ่ลง
น้ำบ่เลิกเลยพี่น้อง
<laughs> มาเล่นน้ำหรือมาหาปลาครับ <laughs> มางมหอย <laughs> เป็นเป็นตอนเด็กหน่อยเนาะ
โอ้เมื่อย
<laughs>
ลี่ไปปะ
เออรีบไปมาไปแท้ไปงมหอย <laughs> ไปเล่นน้ำอ่ะ ได้บ่
ได้อยู่
ใส่มาเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งแน่นี่เจ้าได้บ่เจ้า
ได้อยู่ ปล่อยไปก่อน
โอ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ บักหอยพี่น้อง นี่
เคยเห็นบ่หอยไต่
บักหอยชุมพรพี่น้องเคยเห็นบ่
บ่ซ้อมมีธงบ่
สูงป่ะ
แม่น
สุดท้ายบ่ได้ปลาเด้อพี่น้อง ได้หยังบ่รู้นี่ แน่ ขึ้นอื่นละบาดนี่ <laughs> แน่ขึ้นอื่นแหละ เบิ่งเอาเด้อนี่
บ่ต้องใส่ห่วงยาง
ลอยบ่เขาว่าคนอ้วน ลอยบ่เจ้าลองนอนซื่อๆดู บ่ต้องขาตีงตินอนให้มันอืดขึ้นขึ้นบ่ บางพูนกำลังซีดเบ็ดพี่น้อง แจ็คสีใดบ่ ตอดปั๊บว่าแม่เนาะ คนเล่นน้ำมันมันสิตอดบ่ล่ะ
บ่คอป่ะ
<laughs>
มาแล้วนะน้องสาเลย เฮียมาใส่เปล่าวะ
ได้หยังสรุปได้หอยบ่
ห้อยห้อย
บ่ได้ปลาติ
ฉันคือเมื่อกี้สิได้กินอยู่ ไฟนี่แหละแล้วไม่ได้กินแล้วมา หาเด้อกี้เด้อ
ออกเบิดซะแล้วเนาะ
มัดไว้แล้วมัดไว้แล้ว
โอ้ ว่ายน้ำโซ่แล้วบัดนี้ว้า แต่ก่อนเราเป็นนักกีฬาทีมชาติเด้อพี่น้อง
มันแหเนาะมันแหเนาะพี่น้อง วิธีใส่แหเนาะครับขึ้นศอกปั๊บจังสี่ได้พี่น้อง
ระหว่างที่
เอาสีเหลืองหรือสีหลอดเอา
แบ่งครึ่งนะพี่น้อง
ผู้แบ่งเครื่องหลายแท้
อืมเขาก็แบ่งครึ่งเนาะ ตอนนี้เขาก็ทำการ อันนี้มันเหี่ยมันกลับเผาอยู่นะพี่น้อง นี่นะประท่านในวานพี่น้อง
เอ้ย
เฮ้เฮ้เราคือกลับเผาไว้ แต่ว่าลงป้าโดดออกเลยพี่น้อง
แหกกระเป๋า
เออนี่กระเป๋า
แหกกระเป๋ายังที่บ้านเนี่ย
เอาหลายๆเด้อ
ต้องมีคาถาหยังบ่ครับเวลาวัน เป้าแล้วบ่ ได้แท้อันบ่
ได้แท้ ได้ลงแท้
<laughs> เจ้าละลง
บอย
<laughs>
มองพุ่นนะมองนี่ห้องหอยละ
ไปมองไหน
ไป ไปไปไป
เอ๊ะเบิ่ง ต้องมีคาถาหยังบ่ครับเวลาวัน เป้าแล้วบ่ ได้แท้อันบ่
ได้แท้ ได้ลงแท้
<laughs> เจ้าละลง
บอย
<laughs>
มองพุ่นนะมองนี่ห้องหอยละ
ไปมองไหน
ไป ไปไปไป
เอ๊ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
รูดซิปเลย
คนนี้
อ่ะได้ซื้อหน่อย
นี่นะครับ
นี่นะครับเออ เนี่ยน้ำฝนเพื่อน
อันนี้บ่แม่น เสี่ยงแพ้ว เมืองสกลเด้อครับ
อันนี้เชียงเมียง เชียงเมียงน้องเอียนเด้อ
<laughs> อุ้ยอุ้ย
เชียงเมียงน้องเอียนบอกดิ
บ่
โอ้มีขี้เหล็กพร้อม
ขี้เล็กปลาเนาะครับ
เฮ้ยแม่ขี้เหล็ก แม่นบ่
ขี้เล็กปลา
โอ
มาอยู่ใน้ป่า <laughs> ถ้าขี้เหล็กบ้านก็อยู่ในบ้าน
ไป อันนี้เชียงเมียงน้องเอียน
<laughs> อย่างเงี้ย
ขันเชียงเปรี้ยวนี่สกลนครนั่นบ่
แม่น เอามุมเอาสากก่อนที่ล่ะ
เอาข้างนี้เลยบ่
เฮ้ย ว้า ได้กินอยู่เด้อ เอา
มาสิจับกล้องไว้ไป
อู้ยไปแล้วบันนี้ปลาใหญ่ ไปแล้วปลาบันนี้
จุก
<laughs>
จุกครับพี่น้องจุกจุก
มีบ่ปลาจุก
จุก โอ้
อยากจุก
จุกพี่น้อง
แน่น้ำมันตื้น
บ่เป็นเลือดแล้ววะ
ข้าวได้ที่เฮเรา
ว่ายังเอาก็เอาบ่ยังเอาแล้วก็แล้ว
เอาบ่งมบ่
บ่ขี้ข้าน
เดี๋ยวมันตามหมดตัวเนาะ
<laughs> ปลาตัวใหญ่เลย
น้องกันหน่อยโพดน้อง เฮ้บัดมีเป็นสิบ ไม่ใหญ่จนมาที่เน่าด้วยครับ โอ้ยที่ที่เฮ้นี่เน่า
โดนบ่ ตึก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 บ่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เมื่อเมื่อไปตลาดพูดจะขี้อิ่ม
<laughs>
มาเตียนแล้วบ่งมได้ แล้วหนาวแล้ววะ
ได้ปะสู้ไหมพี่น้องมั้ยเนี่ย นี่รีบ่
ได้บ่งวย
<laughs> ตึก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 เดี๋ยวหอยดินมันมาเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยยังน่ะ ตรงหัวคือลายเถอะ
ชอบไหม